ช่วงโคกหนองนาพาสุข วันนี้จะพามาชมโคกหนองนา ปลายฟ้านาดูนโมเดล บ้านนาดูน หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเขื่องใน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ของนายเทิดเกียรติ ทองหล้า ข้าราชการบำนาญ ซึ่งเมื่อก่อนทำการเกษตรเชิงเดี่ยว ปลูกข้าวเพียงอย่างเดียว พอได้มีโอกาสร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล ของสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอเขื่องใน จึงได้มีความรู้เพิ่มเติมและได้มีการปรับเปลี่ยนมาปลูกพืชแบบผสมผสาน โดยมีพื้นที่เข้าร่วมโครงการ สาม ไร่
นะครับก่อนก็รับราชการ แล้วก็ ทำการเกษตรเป็นงานอดิเรกหลังจากที่เกษียณอายุราชการมาแล้วก็มาเริ่มสนใจทำจริงจังเพราะว่าเราก็ยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเราก็อยากจะแบ่งปันความรู้อะไรต่างๆนะครับถ้าเรามีโคกมีหนองมีคลองไส้ไก่แล้วก็มีนามันก็เหมือนกับเอาสภาพของภูมิประเทศมารวมไว้ในแปลงเดียวกันแล้วก็สามารถที่จะปลูกพืชต่างๆได้ตลอดปีก็โชคดีครับที่ได้รับเลือกให้เข้าร่วมโครงการปลูกไม้ห้าระดับคือไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยเลี่ยดินแล้วก็ไม้กินหัว เราปลูกทุกอย่างแล้วก็ปลูกหญ้ารอบคลองไส้ไก่รอบบ่อนะครับเพื่อกันดินพังเราทำคลองทำบ่อทำคันนาทองคำเราปลูกไม้เศรษฐกิจปลูกไม้ผล ปลูกผักนะครับ
ได้มาทำโครงการแล้วมันดียังไง ได้แบ่งปันแล้วมีความสุขยังไงครับ
ทำโคกหนองนาในส่วนนี้นะครับส่วนที่ได้มันจะมีตัวเราได้คนที่ใกล้ชิดได้สังคมได้ชุมชนได้ ตัวเราได้อันดับแรกก็คือเรามีอาหารกินตลอดปีเป็นอาหารปลอดสารพิษเรากินอะไรแล้วก็ปลูกเราปลูกอะไรแล้วก็กินตัวเราได้ออกกำลังกายอารมณ์ดีปลูกต้นไม้เราไม่ต้องรอให้เขาออกผลหรอกแค่เขาออกยอดเขาไม่ตายไม่เหี่ยวเราก็ดีใจแล้วมีความรู้สึกว่าเออเขารอดชุมชนเข้ามาศึกษามาเรียนรู้มีปณิธานตั้งใจว่าเราจะพยายามพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้ดีขึ้นให้เหมาะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายก็จะทำเป็นโมเดลจำลองหลายๆรูปแบบเอาไว้สำหรับผู้ที่มาศึกษาดูงานได้ได้เลือกนำไปประยุกต์ใช้เหมาะสมกับพื้นที่ของตัวเอง
นายสันติพงษ์ สมศรี นายอำเภอเขื่องในกล่าวว่า โคกหนองนาโมเดล เป็นต้นแบบในการปลูกพืชผักที่ปลอดภัย ซึ่งจะสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารในระดับฐานราก ในการสร้างเมืองต้นแบบเขตเศรษฐกิจพอเพียง โดยอำเภอเขื่องในได้จัดพื้นที่ในการนำผลผลิตที่ได้จากโคกหนองนาโมเดล มาจำหน่ายที่ตลาดนัดเกษตร หน้าสำนักงานเกษตรอำเภอเขื่องใน
ตรงนี้เราจะเปิดทุกวันจันทร์ ตอนนี้พื้นที่ในการที่จำหน่ายใช้สอยนี่เรามีเพียงพอแล้วสำคัญที่สุดคือพี่น้องประชาชนที่จะมาจับจ่ายใช้สอย ตรงนั้นก็อยู่ในแผนของทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ แล้วก็ทางสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับที่จะต้องช่วยกัน ประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกกล่าวให้พี่น้องประชาชน เราจะเปิดไว้ให้สำหรับทุกคนที่มีสินค้าที่ต้องการที่จะมาจำหน่ายในตลาดชิมช็อปใช้ของอำเภอเขื่องในตรงนี้ครับโคกหนองนาโมเดลเป็นโมเดลในการที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของเกษตรนะครับเป็นเรื่องของการดำรงชีวิตในทุกๆเรื่องนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการที่จะต่อยอดแล้วก็ขยายผลในการที่จะเป็นภาคีเครือข่ายในการที่จะขับเคลื่อนโคกหนองนาเชื่อว่าโมเดลของเขื่องในเราตรงนี้นะครับจะสร้างความมั่นคงสร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะทำในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลสำคัญที่สุดตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของเขตเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นโมเดลในการที่จะพัฒนาประเทศที่สำคัญซึ่งอุบลราชธานีก็เป็นต้นแบบในการที่จะขับเคลื่อนโครงการนี้นะครับ
โคกหนองนาโมเดล จะสร้างการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ชนบทตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สร้างแนวคิดในการปรับเปลี่ยนสร้างทฤษฎีใหม่ๆ ประชาชนในพื้นที่ดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง มีความสุขจากธรรมชาติที่สมดุล เติมเต็มความรักความสามัคคี ความเอื้ออาทรของคนในครอบครัวชุมชน สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร เชื่อมโยงและเป็นเครือข่าย เป็นแหล่งผลิตอาหารให้กับชุมชน ตำบล อำเภอ จังหวัด ประเทศ และภูมิภาค โดยมีจุดเริ่มต้นจากชุมชนต้นแบบเขตเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล ธนัชชัย Grich Jungjareon ชนาการเล็กกระจ่าง เอ็น บี ที ที วี อีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี